ถ้าจะมีวิญญาณอยู่น่าจะเป็นขุนพิทักษ์ เปิดใจทายาทบ้านเขียวค่ะ ตามรอยหนังผีอนงค์ กลายเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของวงการภาพยนตร์ไทยนะคะ กับหนังเรื่อง Myboo อนงค์ค่ะ แสดงนำโดยคุณจี๋-สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตรค่ะ แล้วก็คุณโบเมลดาสุศรีนะคะ ที่ใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะคะ ก็กวาดรายได้ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ แต่ว่าหนังจบคนไม่จบค่ะคุณผู้ชม จากกระแสที่โด่งดังเนี้ยก็ทำให้หลายคนนะ เริ่มไปตามรอยโลเคชั่นหลักค่ะ ที่ใช้ในการถ่ายทำหนังเรื่องนี้นะ รวมถึงนางเอกของเรื่องค่ะ คุณโบเมลดานะคะ ยังควงหวานใจอย่างคุณอเล็กซ์ธีรเดชนะคะ ไปเยี่ยมชมบ้านเขียวกันถึงอำเภอผักไห่จังหวัดนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ บ้านเขียวเนี่ยมีชื่อเล่นใหม่อีกชื่อหนึ่งแล้วนะคะ อย่างไม่เป็นทางการค่ะ เขาเรียกกันว่าบ้านอนงค์ค่ะ ซึ่งบ้านเขียวหลังนี้นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นโลเคชั่นที่หนังผีนิยมเลือกมาถ่ายทำกันนะคะ ยังเป็นที่มาของเรื่องหลอนๆที่ถึงขั้นเฮี้ยนติดอันดับบ้านหลอนในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ถึงขั้นที่ว่าพวกนักท้าล่าผีนะต้องมาเยือนเพื่อพิสูจน์ความกล้ากัน แต่นี่เป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าบ้านหลังนี้เรื่องเล่ามากมายค่ะ บ้านเขียวขุนพิทักษ์นะคะ บ้างก็เรียกว่าบ้านเขียวผักไห่ บ้านที่ชาวบ้านเขาก็เรียกกันสั้นๆค่ะว่าบ้านเขียวธรรมดาเนี่ยแหละ บ้านร้างที่ชาวบ้านร่ำลือกันค่ะ ว่าวันดีคืนดีก็จะเห็นเจ้าของบ้าน เห็นบริวารอยู่กันคึกคักเต็มบ้านนะคะ บางวันได้ยินเสียงเพลงลอยออกมายามดึก บางวันนะคะ เห็นใส่ชุดไทยเดินกันเต็มไปหมดขวักไขว่เลยทีเดียว แล้วบ้านร้างนะคะ สภาพในอดีตเมื่อก่อนนะ ก่อนที่จะมาบูรณะปรับปรุงเนี่ย ก็มีสภาพน่ากลัวมากๆค่ะ เสียงร่ำลือดังกล่าวนี้นะคะ ถูกนำมาเล่าอย่างแพร่หลายทางโซเชียลนะคะ ก็พือหนักขึ้นอีก สืบเนื่องมาจากเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ กรณีที่นางสาวฟลอริดาเมืองโคตรค่ะ หรือน้องกุ้งนางนะคะ เธอเป็นสาววัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีนะ กับเพื่อนอีก สาม คน ไปเที่ยวบ้านเขียวขุนพิทักษ์เนี่ยแหละค่ะ ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ซึ่งก็อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าก่อนหน้านั้นน่ะมีคำล่ำลือกันนะ ว่าบ้านหลังเนี้ยเฮี้ยนมากโด่งดังมาก ทีนี้การเดินทางของน้องกุ้งนางเนี่ยไปทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ไปเพื่ออะไร เพื่ออยากจะรู้ว่ามีวิญญาณอยู่จริงๆหรือไม่ ทีนี้ครั้งที่สองที่น้องกุ้งนางไปค่ะ ไปเตะเอาถาดบายสีที่วางอยู่อย่างไม่ตั้งใจนะคะ กลับมาบ้าน ปรากฏว่าเกิดล้มป่วยหนักค่ะ หมดเรี่ยวแรงแล้วก็ได้ยินเสียงคนมาเรียกทุกคืนทุกคืน บางครั้งเนี่ยเห็นคนแก่มานั่งอยู่ด้วยค่ะ ทำให้ร่างกายของน้องกุ้งนางเนี่ยก็ซูบผอมลงไปเรื่อยๆ จนเสียชีวิตในที่สุด ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องลึกลับหรือไม่นะคะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะ มันยิ่งทำให้บ้านเขียวนะคะ เป็นที่กล่าวขวัญถึงความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ แล้วสิ่งที่ทวีความหลอนเนี่ยนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าภายในห้องแยกนั้นนะคะ มันมีห่วงเหล็กอยู่อันหนึ่ง เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้ว ตรึงอยู่กับพื้นมุมห้องค่ะ แล้วหนังสือพิมพ์ชื่อดังบางฉบับ ดันไปลงค่ะว่าพบห่วงข้อเท้า ติดตรึงอยู่กับพื้นบ้านทำให้เป็นส่วนเสริมจินตนาการได้อย่างดีเลยค่ะ ว่าไอ้โหไอ้ห่วงเนี้ยมันจะต้องเป็นโซ่ตรวนที่ล่ามทาสเอาไว้ พอเวลาล่ามก็ล่ามที่ข้อเท้าเนาะล่ามทาสผู้กระทำผิดอะไรอย่างนี้ เหมือนในละครที่เราดูมาเนี่ย ซึ่งที่มาของบ้านขุนพิทักษ์บริหารนะ จริงๆแล้วเป็นบ้านโบราณนะคะ สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ อายุเนี่ยมีมากกว่าร้อยปีแน่นอน สถาปัตยกรรมเป็นบ้านทรงไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกค่ะ บริเวณบ้านทั้งหมดนะคะ มีหนึ่งไร่เจ็ดสิบสองตารางวา ลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านทรงปั้นหยาสองชั้นนะคะ ยกพื้นสูง ปลูกสร้างด้วยไม้สักบางส่วน แล้วบางส่วนก็เป็นตึกค่ะ ชาวบ้านก็เรียกบ้านเขียวเนี่ยแหละ เพราะทาสีเขียวเนื่องจากท่านขุนพิทักษ์เจ้าของบ้านเนี่ยแกเกิดวันพุธค่ะ ขุนพิทักษ์บริหารเนี่ยชื่อว่าพึ่งมิลินทวนิชค่ะ เป็นนายแขวงเสนาใหญ่หรืออำเภอผักไห่ในปัจจุบันค่ะ แล้วก็เคยเข้ารับใช้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกด้วย ภรรยานะคะก็คือนางจ่างมิลินทวนิช ขุนพิทักษ์บริหารเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเดินเรือสองชั้นที่เรียกว่าเรือเขียวด้วยนะคะอาทีนี้ที่เล่ามานี้ทั้งหมดนะคะก็คือประวัติของบ้าน แต่ว่ามีคำเปิดเผยของทายาทเจ้าของบ้านเขียวค่ะ คุณดนัยมิลินทวนิชนะคะ นามสกุลเดียวกับขุนพิทักษ์เลย แล้วอีกคนหนึ่งก็คือคุณสุนิสาโลหะเจริญวนิชนะคะสองทายาทของขุนพิทักษ์บริหารค่ะ ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าบ้านเขียวเนี่ยนอกจากจะเป็นบ้านอันแสนอบอุ่นของขุนพิทักษ์บริหารกับครอบครัวแล้ว ยังเคยมีโอกาสได้รับเสด็จรัชกาลที่ห้าค่ะ เมื่อครั้งที่ท่านเสด็จประพาสต้น อีกทั้งบ้านเนี่ยที่มีอายุร้อยกว่าปีหลังนี้ ก็ยังถูกใช้เป็นที่ว่าการอำเภอไปในตัวด้วย เรียกได้ว่าบ้านทั้งบ้านเนี่ยก็คือชีวิตของขุนพิทักษ์ในทั้งชีวิตแหละ พอขุนพิทักษ์อายุได้ประมาณ เจ็ดสิบ ปีค่ะ ท่านก็ล้มป่วย โรคในสมัยนั้นนะคะ เรียกว่าโรคฝีฝักบัวค่ะ ท่านถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ แต่ว่าขุนพิทักษ์ท่านรู้ตัวดีค่ะว่า อยู่โรงพยาบาลเนี่ยอาการป่วยก็ไม่สามารถเยียวยาได้ ก็อยู่ได้ประมาณ สิบเก้า วันนะคะ ญาติๆเนี่ยก็พาท่านกลับมารักษาตัวต่อที่บ้านเขียวค่ะ เพื่อที่จะเก็บความทรงจำแล้วก็ไว้อาลัยในสิ่งที่ท่านรักเนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ขุนพิทักษ์บริหารจะสิ้นลมไปในบ้านหลังนั้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังมีอีกกระแสหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นทายาทเนี่ยแหละ ก็บอกว่าเอ้ยเรื่องนี้ไม่จริงหรอก จริงๆแล้วเนี่ยขุนพิทักษ์เนี่ยเสียชีวิตในโรงพยาบาลต่างหาก เอาอย่างไรก็ดีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านเขียวเนี่ยที่กลายเป็นที่ล่ำลือถึงอาถรรพ์เฮี้ยนนะคะ เพราะว่าคนรุ่นหลังเนี่ยเห็นเจ้าห่วงดังกล่าวนั้นล่ะค่ะ ที่บอกว่าจินตนาการแบบเหมือนในละครนะเนอะว่าล่ามข้าทาสบริวารเนี่ย ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ทายาทของขุนพิทักษ์ค่ะ ชี้แจงตรงกันนะคะ บอกว่ามันเอาไว้ใช้สำหรับล่ามกำปั่น กำปั่นมันก็คือตู้เก็บสมบัติอะตู้นิรภัยอะไรแบบนี้นะคะ เนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยเขาเลิกทาสไปแล้ว ไม่ได้ล่ามทาสไม่ได้ขังทาสอะไรแต่อย่างใด แต่ทีเนี้ยมันไม่มีธนบัตรที่เป็นแบงค์เนาะ แล้วการเก็บเงินทองสมบัติอะไรต่างๆ มันมีน้ำหนักเยอะนะ ทีนี้พอเก็บใส่หีบใส่หีบไว้เนี่ย ใส่ไอ้ตู้เนี้ยนะคะที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็ใส่เอาไว้เพื่อกันขโมย แล้วก็เลยหาที่ล่ามเนี่ย หาโซ่อะไรล็อกเอาไว้นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอันว่าไม่ใช่อย่างที่ล่ำลือกันนะคะ แต่ ทายาทเขาบอกแบบนี้ค่ะ แต่หากจะมีใครสักคนที่วนเวียนอยู่ภายในบ้าน ก็คงจะเป็นขุนพิทักษ์บริหารที่ยังคงผูกพันแล้วก็หวงแหนบ้านหลังนี้ จนไม่อยากจากไปไหนนั่นเอง